สสสุพนัสนะครับได้นำเสนอในเรื่องของโทเวย์นะฮะว่า รัฐบาลจะเอาแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหาเรื่องเอื้อประโยชน์ให้นายทุนไปเรื่อยอย่างนั้นเหรอ แล้วก็สสชยพลนะครับก็นำเสนออีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของโครงการทางด่วนชั้นที่สองหรือว่าโครงการ Double Deck เนี่ยว่ารัฐบาลจะปะผุปัญหาเพิ่มเพื่อหาเรื่องเอื้อประโยชน์ให้นายทุนไปเรื่อยอย่างนั้นเหรอ ทั้งสองเรื่องนะครับมีความพยายามที่คล้ายกัน ที่จะหาข้ออ้าง ลดราคาบ้างละเพิ่มต่อส่วนส่วนต่อขยายบ้างละ แต่เนื้อหาที่แท้จริงคืออะไรครับ เขาต้องการจะขยายสัญญาสัมปทานเพิ่มขึ้นเก็บเงินจากเอกชนเข้ากระเป๋านายทุนนานขึ้น เราจะยอมอย่างนั้นจริงๆเหรอครับเราจะยอมให้นายทุนขยายสัญญาสัมปทานไปเรื่อยๆแล้วก็หาเรื่องจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอครับ แล้วผู้มีอำนาจล่ะ ผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่กำกับดูแลหรือหน่วยงานราชการ ทำไมยอมทำไมยอมให้นายทุนมาหาผลประโยชน์จากประชาชนมากมายขนาดนั้น สัมปทานนะครับสัมปทานก็คือสัญญา ซึ่งหมดแล้วควรหมดเลยเอากลับมาเป็นของรัฐนะฮะแล้วคิดราคาใหม่ที่สมเหตุสมผล ส่วนจะให้เอกชนเข้ามาร่วมประกอบการเข้ามาร่วมดำเนินการเข้ามาร่วมบริหารจัดการทำได้ครับแต่ต้องทำบนพื้นฐานของการแข่งขัน การแข่งขันที่โปร่งใส การแข่งขันที่ให้ประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดไม่ใช่ปิดห้องเจรจากันแล้วก็ ขยายสัญญาสัมปทานกันบนพื้นฐานของเจ้าเดิมขยายไปนานขึ้นเรื่อยๆพวกเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันสื่อสารกับสังคมให้เข้าใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สิบสี่สิงหาคมรัฐบาลนี้มีแผนที่จะเอาเรื่องของการขยายสัญญาสัมปทานทางด่วน หรือว่า Double Deck นะฮะเข้าครม.สิบสี่สิงหานี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของชาติร่วมกัน เหตุผลที่เขาใช้ก็คืออ้างว่าจะลดราคา แต่เนื้อหาที่แท้จริงก็คือจะหาสร้างโครงการ Double Deck เพื่อแลกกับการขยายสัญญาสัมปทานออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี ห้า เดือน ทั้งๆที่สัมปทานปัจจุบันยังเหลืออีกถึง สิบเอ็ด ปี คือพูดง่ายๆจะลากยาวออกไปถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันหกร้อยหนึ่ง ลากออกไปถึงปี สองพันหกร้อยหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันยังเหลืออีก สิบเอ็ด ปีนะ จะลากออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี โดยข้ออ้างเรื่องลดราคา ถ้าจะลดราคาจริงๆนะครับ สามารถลดราคาโดยไม่ขยายสัญญาสัมปทานออกไปสักปีเดียวก็ได้ มันเป็นเรื่องของการบริหารกันระหว่างส่วนแบ่งภาครัฐกับภาคเอกชน แต่นี่ไปดีลกันในลักษณะที่ว่าการลดราคาครั้งนี้เอกชนจะไม่กระทบนะ เอาส่วนของรัฐไป แต่เนื้อหาจริงๆที่ซ่อนอยู่ก็คืออยากจะหาสร้างโครงการ Double Deck เพื่อเป็นเหตุผลในการขยายสัมปทานทางด่วนออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี เราจะยอมอย่างนี้จริงๆเหรอครับ แล้วที่จะขยายออกไปก็ไม่ได้มีการแข่งขันนะครับ และหากส่งมอบพื้นที่ไม่ได้จะเป็นยังไงครับ ทุกวันนี้พื้นที่ใต้ทางด่วนบางส่วนเป็นของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย บางส่วนเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็มีสัญญาเช่าพื้นที่กับประชาชนในพื้นที่อยู่ ผู้ประกอบการในพื้นที่อยู่ แล้วหากรีบเซ็นกันไป แล้วคืนพื้นที่ไม่ได้ มันก็อาจจะเกิดเป็นค่าโง่ หรือเป็นหาเหตุให้ขยายสัมปทานไปในอนาคตอีก อย่างที่เรียนนะครับ ถ้าจะชูเรื่องลดราคา ถ้าจะชูเรื่องลดราคาไม่ได้เกี่ยวเลยกับการขยายสัญญาสัมปทาน มีการส่วนแบ่งส่วนเงินนะครับ เดิมเนี่ยภาครัฐเก็บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอกชนได้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเจรจาให้กลายเป็น ห้าสิบห้าสิบ คือรัฐได้น้อยลงอ่ะ พูดง่ายๆ เอา เอาเงินที่ของคนทุกคนเนี่ยเพื่อ เพื่อมาอุด อันนั้น debatable เนาะ แต่ถ้าอยากจะลดราคาเนี่ยก็ไปอุดตรงนั้น แต่เนี่ยครับเขาอ้างลดราคา แต่เนื้อหาที่แท้จริงก็คือจะทำโครงการ Double Deck หาเรื่องขยายสัญญาสัมปทานออกไปนะครับ งั้นเนื้อแท้ไส้ในนะครับ ไม่ได้เอกชนใจดีลดราคาให้ ไม่ใช่รัฐบาลหวังดีกับเอกชนที่ เอ่อ หวังดีกับประชาชนที่จะลดราคา แต่เนื้อในที่แท้จริงก็คือการหาเหตุในการขยายสัญญาสัมปทานออกไปจนถึงปี สองพันหกร้อยหนึ่ง นั้นเราต้องช่วยกันครับ ทวงคืนทางด่วน หมดสัมปทานต้องคืนรัฐ แล้วนำมาแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่ปะผุแล้วหากินกับการขยายสัญญาสัมปทานไปเรื่อยแบบนี้ ปัญหาทางด่วนนะครับ โดยเนื้อแท้ก็คล้ายๆกับปัญหารถไฟฟ้า คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอาผู้ประกอบการเป็นตัวตั้ง มองทางด่วนเป็นท่อนๆ ประชาชนก็ต้องจ่ายหลายๆต่อ งั้นถ้าจะคิดแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเลิกปะผุแล้วก็ขยายสัญญาสัมปทานเป็นท่อนๆเนี่ยมันต้องมาคิดเขาเรียกว่าโครงสร้างค่าผ่านทางร่วม คล้ายๆกับค่าโดยสารร่วมนะครับว่าร่วมกันระหว่างสายนั้นสายนี้ อันนี้ก็จะต้องมีโครงสร้างค่าผ่านทางร่วม ซึ่งพรรคก้าวไกลก็เคยเสนอไปแล้วตอนยื่นพรบถนน แต่ก็โดนรัฐบาลปัดตกไปอย่างไร้เหตุผล แล้วเมื่อกำหนดค่าผ่านทางร่วม การที่สัมปทานบางเส้นหมดไปคืนของรัฐก็สามารถกำหนดราคาเท่านั้นเท่านี้ได้ อยู่ที่ว่ารัฐต้องเอาเงินไปช่วยอุดหนุนมากน้อยแค่ไหน หรือบางเส้นที่มันเสร็จมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเนี่ย มันไม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เลย มันเป็นแค่ของการ Operation and Maintenance เล็กๆน้อยๆนะครับ งั้นสำคัญก็คือเมื่อหมดสัมปทานหมดแล้วหมดเลย เอากลับมาเป็นของรัฐ พอเป็นของรัฐแล้วกำหนดค่าโดยสารร่วม แล้วแต่ละท่อนให้เอกชนร่วมดำเนินการก็ต้องเกิดการประมูลใหม่อย่างเป็นธรรมและโปร่งใส เราต้องช่วยกันนะครับ เลิกปะผูกปัญหา เลิกหากินกับการขยายสัญญาสัมปทาน แต่มาร่วมกันแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ในรายละเอียดนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ของเอ่อเรื่องราวแนวทางที่ควรจะเป็นการเลิกปะผูกปัญหาแล้วแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ย เราได้มีการแถลงข่าว Policy Watch ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด ส่วนวันนี้ Key Message หลักที่อยากให้พี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับ ก็คือสิงหาคมนี้ อาจจะเป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ ที่เขาพยายามจะเอาเรื่องนี้เข้าครม.เนี่ย รัฐบาลจะเอาเรื่องขยายสัญญาสัมปทานทางด่วนเข้าครม.และจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นายทุนครั้งใหญ่อีกรอบ สร้างมรดกบาปออกไปอีก ยี่สิบสอง ปี ห้า เดือน ทั้งทั้งที่ของเดิมยังเหลืออีก สิบเอ็ด ปีนะครับ จึงขอเชิญนะครับ ขอเชิญพี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับ แล้วก็ขอเชิญทีมสสก้าวไกลนะครับ เข้ามาร่วมกันติดตามนะครับ เรื่องนี้ไม่ได้มีผมคนเดียวนะครับ มีสสอีกหลายท่านนะครับ ที่จะร่วมติดตามทวงคืนทางด่วน หมดสัมปทานต้องคืนรัฐนะครับ ขอเชิญสสสุพนัทมินชัยนันท์นะครับ สสชยพลสะท้อนดีนะครับ สสณัฐพงษ์เปรมภูลสวัสดิ์นะครับ สสธัญธรธนินวัฒนาธรนะครับ สสภูริวัฒน์ใจสำราญ แล้วก็สสพันทินน่วมเจิดนะครับ พวกเราจะช่วยกันติดตามเรื่องนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องมาช่วยกันนะครับ ช่วยกันเบรกไม่ให้มีการหากินกับการขยายสัญญาสัมปทานไปเรื่อย ก็ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ครับไม่ทราบมีท่านใด มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ่านอกจากนี้ถ้าสมมติว่าเราจะมีการสื่อสารไปหารัฐบาลโดยตรงมีการยื่นเรื่องหรืออะไรยังไงไปไปบ้างไหมครับ
ครับ
หลังจากนี้
ก็จริงๆรัฐบาลเรื่องนี้เราเคยสื่อสารนะครับมีการพูดคุยกันไม่ว่าระดับกรรมาธิการอะไรต่างๆเนี่ยแต่ดูแล้วรัฐบาลเดินแน่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันพ้นการพิจารณาในระดับของหน่วยงานนะครับผ่าน ระดับอนุกรรมาธิการผ่านระดับประธานบอร์ดผ่านมาคณะกรรมการคัดเลือกอะไรแล้วเรื่องอยู่ที่กระทรวงคมนาคมรอเจาะเข้าครม.นะครับโดยไทม์ไลน์ที่คาดว่าก็คือ สิบสี่ สิงหาคมนะครับแล้วก็ตามที่อยู่บนโต๊ะท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คือจะขยายสัญญาสัมปทานออกไป ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันหกร้อยหนึ่ง นะครับทั้งที่ของเดิมยังเหลืออยู่อีก สิบเอ็ด ปีนะครับ นั้นมันเป็นผลประโยชน์มหาศาลแล้วก็เกี่ยวข้องกับเงินหลายแสนล้านนะแต่ต่อต่อคำถามของท่านผู้ถามเนี่ยเราก็พยายามในทุกขั้นตอนนะครับแต่ถึงจังหวะนี้ สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยเราต้องช่วยกันสื่อสารนะครับเพราะว่ามันจะเป็นมรดกบาปสืบทอดไปอีกนานนะครับถ้าเราไม่เบรกเรื่องนี้ ครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ขอจบการแถลงข่าวนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย